รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีลงนามความร่วมมือกับบริษัท คาริสม่า เรดิโอ บรอดแคสติ้ง มุ่งสร้างสรรค์แนวคิดและผลิตรายการร่วมกันกับสถานีวิทยุกระจายเสียง มทร.ธัญบุรี เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 ณ ห้องประชุมรัตนอุบล มทร.ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี รองศาสตราจารย์ ดร.สมหมาย ผิวสอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ลงนามความร่วมมือหรือ MOU กับนายภัทราวุธ หอมสะอาด ประธานกรรมการบริษัท คาริสม่า เรดิโอ บรอดแคสติ้ง จำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.กุลกนิษฐ์ ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง มทร.ธัญบุรี ผู้บริหารและบุคลากรจากสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเข้าร่วม สำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อวางแนวทางการสร้างสรรค์และผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงร่วมกัน ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์